สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ทีมชาติอังกฤษประเดิมสนามในเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการคว้าชัยชนะเหนือเซอร์เบียได้สำเร็จในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่ได้ฉายฟอร์มเต็งแชมป์อย่างที่ร้านรับพนันพากันอุ้มชู เนื่องจากสิงโตคำรามนะครับเฉือนเอาชนะคู่แข่งได้แบบง่วงเหงาหาวนอน ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นจากลูกโขกของจูดเบลลิงแฮมในช่วงต้นเกม ซึ่งหากไม่ได้ความจัดจ้านของดาวเตะทีมเรอัลมาดริดนะครับช่วยเอาไว้ บางทีทีมเมืองผู้ดีอาจเก็บได้แค่แต้มเดียวก็เป็นได้ และประเด็นเด่นหลังเกมนี้มีอะไรบ้าง เรามาฟังกันนะครับประเด็นแรกนะครับ สิงโตส่งเทรนต์ทริปเปียร์ออกสตาร์ท แกเรตเซาเกตนะครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษตัดสินใจใช้งานเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงสนามเป็นตัวจริง โดยเลือกส่งแบ็คขวาลิเวอร์พูลให้สวมบทเป็นกองกลางอย่างเต็มตัว ประสานงานร่วมกับดีแคนไรท์โดยที่เบลลิงแฮมนะครับได้รับผิดชอบทำเกมรุก นอกจากนี้นะครับคีแรนทริปเปียร์แบ็คขวาทีมนิวคาสเซิลได้รับมอบหมายให้สวมบทแบ็คซ้ายขัดตาทัพตามคาด เนื่องจากเซาเกตนะครับยังไม่คิดที่จะเสี่ยงส่งลุคชอลงสนามในนัดแรก หลังเจ้าตัวกลับมาลงซ้อมได้เมื่อสัปดาห์ก่อนเท่านั้นประเด็นต่อมานะครับแฮร์รี่เคนทุบสถิติหลากหลายแฮร์รี่เคนนะครับกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษสร้างสถิติในเกมเดียวกันได้หลายชิ้น หลังมีชื่อถูกส่งเป็นตัวจริงในเกมนี้ โดยเจ้าตัวนะครับซึ่งรับใช้ทีมชาติอังกฤษในรายการใหญ่เป็นหนที่ ห้า แล้ว ได้ชื่อว่าเป็นนักเตะอังกฤษรายแรกที่ได้สวมบทเป็นกัปตันทีมใน สี่ ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ หลังได้สวมปลอกแขนมาตั้งแต่ศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ตามด้วยฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง และฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เหนือกว่าทั้งสตีเวนเจอราร์ด เดวิดเบคแฮม บ๊อบบี้มัวร์ ไบรอัน ร็อบสัน และบิลลี่ไลท์ขณะเดียวกันนะครับแฮร์รี่เคนยังทำลายสถิติการรับใช้ทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของแอชลีย์โคลที่ ยี่สิบสอง นัด โดยแฮร์รี่เคนนะครับได้ลงเล่นเป็นนัดที่ ยี่สิบสาม และทำลายสถิติของแกรี่เนวิลเช่นกัน ในฐานะนักเตะทีมชาติอังกฤษที่ลงเล่นเกมยูโรมากที่สุดที่จำนวน สิบสอง นัด ด้านจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับนายทวารทีมเอเวอร์ตันก็สร้างสถิติในเกมนี้ได้อีกราย เทียบเท่ากับปีเตอร์ชิลตัน อดีตมือกาว กับการได้เฝ้าเสาในเกมฟุตบอลโลกและฟุตบอลยูโรรวมกันสูงสุดให้กับแผ่นดินเกิดที่ ยี่สิบ นัด ประเด็นต่อมานะครับเบลลิงแฮมเป็นทุกอย่างให้กับทีมชาติ หลังย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปค้าแข้งกับลีกกระทิงดุเบลลิงแฮมนะครับสร้างชื่อได้อย่างระบือรือลั่นกับเรอัลมาดริดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวคว้าแชมป์มาครองอย่างยิ่งใหญ่ทั้งลาลีกาและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชนิดที่เจ้าตัวยังมีอายุไม่ถึง ยี่สิบเอ็ด ปีเต็มด้วยซ้ำและในที่สุดนะครับเบลลิงแฮมก็ฉลองวันเกิดอีก สอง สัปดาห์ล่วงหน้า ด้วยการโขกบอลตุงตะข่ายตั้งแต่นาทีที่ สิบสาม ช่วยให้อังกฤษขึ้นนำเซอร์เบียไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก ถึงตอนนี้นะครับเบลลิงแฮมยิงประตูในศึกฟุตบอลโลกและฟุตบอลยูโรได้ก่อนมีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยน้องจูนนะครับเป็นคนที่ สอง ต่อจากไมเคิลโอเว่นที่ทำได้ในศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบแปด และศึกฟุตบอลยูโรปี สองพัน นอกจากนี้นะครับเบลลิงแฮมยังเป็นนักเตะยุโรปรายแรกที่ลงเล่นฟุตบอล สาม รายการใหญ่ก่อนมีอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยตอนนี้นะครับเจ้าตัวอายุ ยี่สิบ ปีกับ สามร้อยห้าสิบสาม วัน ยิ่งไปกว่านั้นนะครับหลังจบเกมที่อังกฤษเฉือนชนะเซอร์เบียไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ สถิติได้เผยถึงความยอดเยี่ยมของจูดเบลลิงแฮมในเกมนี้นอกจากการสอยตะข่ายแล้วมีดังนี้นะครับสัมผัสบอล เก้าสิบสอง ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ หกสิบเจ็ด จาก เจ็ดสิบ ครั้ง คิดเป็น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลในพื้นที่สุดท้าย ยี่สิบสี่ ครั้ง ผ่านบอลยาวสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทีมได้บอลกลับมาครอบครอง สาม ครั้ง ชนะการดวล เก้า ครั้ง สกัดบอล สาม ครั้ง และยิงได้ หนึ่ง ประตู ประเด็นสุดท้ายนะครับ ทรงบอลของเซาเกตเท่าที่ผ่านมานะครับ เกเรต เซาเกตถูกวิจารณ์ไม่น้อยถึงการคุมทีมลงเล่นแบบ play safe เป็นหลัก และเน้นคว้าผลลัพธ์เป็นอันดับแรก แน่นอนนะครับว่าเจ้าตัวมีผลงานไม่ด้อยไปกว่าใครหน้าไหน ในการพาทัพสิงโตคำรามเข้ารอบลึกของทัวร์นาเมนต์ใหญ่ได้ตลอด กระทั่งมีข่าวเผยว่า เอฟ เอ พร้อมต่อสัญญากับเขาต่อจากปลายปีนี้อีก แม้ว่าเจ้าตัวจะล้มเหลว ไม่อาจพาทีมซิลแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จก็ตาม ในเกมกับเซอร์เบียเกมนี้นะครับ มันฟ้องให้เห็นว่าแกเรต เซาเกตยังเน้นคุมทีมแบบ play safe อีกตามเคย หลังจากทีมได้ประตูขึ้นนำ โดยที่ทำสกอร์เพิ่มไม่ได้อย่างควรที่จะเป็น ซึ่งก่อให้เกิดความหวาดวิตกกังวล อาจถูกคู่แข่งซัดประตูตีเสมอก็ได้ และหลังจบ เก้าสิบ นาทีนะครับ ปรากฏว่าทีมของสตอยโควิชแซงหน้าทีมชาติอังกฤษในด้านสถิติการยิงประตู เนื่องจากพวกเขามีโอกาสตะบันรวม หก ครั้งมากกว่าอังกฤษ หนึ่ง ครั้ง แต่ทว่านะครับเซอร์เบียไม่มีความเด็ดขาด ยิงตรงกรอบเพียงแค่หนเดียว ขณะที่สิงโตคำรามนะครับยิงตรงกรอบ สาม หน แม้เกมนี้นะครับทีมชาติอังกฤษจะสามารถคว้าชัยชนะไปได้ด้วยรูปเกมแบบง่วงๆ แต่ถ้าหากแกเรต เซาเกตไม่เปลี่ยนวิธีคิดบางทีนะครับเขาอาจจะล้มเหลวอีกทัวร์นาเมนต์ก็เป็นได้ ทั้งๆที่สื่อต่างมองกันว่าทัพสิงโตคำรามจะเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ชูถ้วยยูโร สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ไปก็ตาม และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ